โอ้โหพี่มันเตือนนะแบบผู้ชมที่มีอายุน้อยหรือมีโรคหัวใจอ่ะโอเค
ทำแพง
เยอะไปเลย
ผมปิดเสียงเกมเลยละกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยฮะก็ยินดีต้อนรับสู่ไลฟ์ของพี่ปอนนะครับวันนี้ผมคิวนะฮะ
เย็น
มาเป็นแขกรับเชิญพิเศษค่าตัวก็1,000หลังไมค์ใช่ไหมพี่ปอน
เอาเรื่องว่ะ
<laughs>
1,000นี่คือพันกีบใช่ปะ
เฮ้ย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 1,000 บาทดิพี่ช่วงนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไร
เฮ้ยไม่เอาพันโลเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงอะไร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 เฮ้ยเฮ้ยผมได้ยินคนเดียววะ
เดี๋ยวขอหลอน
ไม่ควรกลัวหลังข้างหลังไอ้ผาก่อนตอนเนี้ยแม่งมันเอาอะไรไปข้างหลังมากเลย
อุ้ยวิ่งแล้ว วิ่งแล้วเฮียวิ่งแล้วเสียงตึงตึงตึงด้านหลังผมเอ๊ะ
Why is that sound coming?
ๆเรียบร้อยโดนชน
โอ้ยเฮียเสียงเกมโคตรดังเลย
เฮ้ยมึงทำอะไรเปล่าวะเนี่ย
อ๋อ
มันมีจูปะไม่มีจู
นะอุ้ยเฮีย คือ
เตียงเตียงโคตรใหญ่
เราจูไม่ได้
เฮ้ยเปิดอันนี้ได้อะ
โอ้โห
ไม่เปิดดิอ๋อนี่ไงเจอกุญแจแล้ว
เอ้า เฮ้ยอุ้ยเชี่ยมีบันไดด้วยพี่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 บันไดบันไดพี่ไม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 ่
ไม่หาของก่อนหาของในห้องก่อน
ได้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 พี่
มันต้องหาแบบพวกตู้อะไรอย่างงี้
ได้วะ
เฮียตกใจแม่งเน็ตผมไม่โหลดผมตกใจพี่หยกชิบหายเลย
ทำไมอ่ะ
แม่งมันอยู่มาโผล่มาเป็น
อุ้ย
เงาอุ้ยเหี้ยพ่อมึงอะ
What was that? It sounded like it came from upstairs.
<laughs>
I gotta go check it out.
เหี้
ฟ้าผ่าด้วย
ยใครพูดวะ เฮ้ยทำไม
เออ
เอาก่อนแป๊บนึง
ฉันยังไปไม่ถึงที่นั่น
กลัวไอ้ผาว่ะตอนเนี้ย
อ๋อมันต้องมีกุญแจ
ชั้นแรกไม่มีอะไรแล้วอะน่าจะคนชั้นสอง
กลับไปที่ห้องของคุณ
ไปที่ห้องของคุณหาห้อง
มาใครมาช้าลองโดนเด้ออัน
เฮ้ยเฮ้ย
นี้
เฮ้ยโอ้โอ้โอ้
The diary. Now I remember.
ไดอารี่ตอนนี้ฉันจำ ได้
The reason I came to my parents' house in the first place.
เหตุผล ที่ฉันมาที่บ้านแม่ของฉันคือใคร เอ๊ะไม่รู้ว่ารู้สึกแบบถ้าเราอ่านซับเราเกมมันจะดู
The diary that I found
น่ากลัวขึ้นไงไม่รู้ว่ะพี่ใน
I have to find that diary.
ไปมา
ความคิดผมอะ
ใช่เหรอ
ใช่
ค้นหาไดอารี่
ค้นหาไดอารี่
ตรงนี้เปล่านะ ทำไมโต๊ะแม่งดูใหญ่จังเลยไม่เหมือน
เรา
มันไม่มีไฟหรือแบบอะไรตะเกียงอะไรที่ถือเฮ้ยบางห้องมันมืดอะ
<laughs> กด F ด้วยไม่ได้ด้วย
Why is the light still on?
ทำไมไฟยังปิดอยู่
เฮ้ย
เนี่ยเข้ามานี่เกลียด cutscene อย่างนี้จังวะไอ้เหี้ย
โดนแน่กูคันแก้มเลย
เชี่ย
What the fuck
เชี่ยเฮ้ยเชี่ยคนน่ากลัวจัด
ทำมาดีอยู่เด้
ไปอะ
คุณจำเป็นต้องใช้เทปอ๋อมันต้องมีเทปพี่เราหาเทปก่อน
เทปกาวหรืออะไร
อ่ามันเหมือนเป็นอันนั้นแหละพี่
เอากุญแจเปิดห้องนี้ก่อน
เฮ้ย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 เปิด
ไปที่ห้องใต้ดินมานี่มานี่
เฮ้ยคิวนั่นอะไรนะ
มานี่มานี่ก่อน
เฮ้ยอะไรพี่อะไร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  ประจันบาน
หลับตาวิ่ง
ฮะแน่
ไม่มีทางนี้เอ้า
ไอ้ เหี้ย
What is going on?
ใครลงมา ข้างล่าง
Is this really
ที่นี่
ก่อนอะ
happening or am I going crazy?
เอาชิบหายละ
กำลังคลั่ง ไคล้
This doesn't make any
กูอยู่มุม
ไม่มีสติเลย
sense.
What?
เนี่ย
อ๋อ
อย่าของดีของดี
เฮ้ยมาคาถาเปิดประตูดิพี่เอาโลโมล่า เอา
ใครคืออะไรอ่ะ มันบอกให้กด Y ด้วยนะ
ว่าคืออะไร
<coughs>
มันก็ไม่เป็นไรนะพี่กดมาแล้วไม่มีอะไรขึ้นเลย
แพงขึ้นเรื่อยๆเลยวะ
เออนี่ไงเจอแล้วเจอกุญแจ
ไม่มีตังค์อะ
สวยพี่สวยสวย
ข้างบนหรือเปล่ามา
น่าจะใช่นะพี่
เฮ้ยแต่ข้างบนเปิดแล้วนะ
งั้นก็ประจันหน้าสิพี่จะไปยากอะไร
เฮ้ยโหลดผีแน่นอนเนี่ยเฮ้ยกระตุกกระตุก
เฮ้ยโอเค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 ขอโทษขอโทษขอโทษจอมันสั่นพี่จอมันสั่นจอมันสั่น
ตรงไหนตรงไหน อ๋อมันเกิดอาการกระตุกนิดนึง
มันคานเมื่อกี้มันคาน
เปิดได้ไหมไม่ได้
ข้าเนี่ยพี่ผมจอผมสั่นผมวิ่งหนีอะไรเมื่อกี้
ไฟกูไฟเปิดบ่ได้วะ
อ๋อไฟมันเปิดที่มืดเฉพาะที่มืดป่ะพี่ โอ้โหเฮ้ยศพจูออนแม่เย็ดเลย
พอจอ
ฮ่าฮ่าไม่ได้กินก็หรอกไม่ได้กินก็หรอกกูจุกเว้ยกูเดินถอยหลังเว้ยไม่ได้กินก็หรอก
เสียงคนอื่นดังกว่า ใช่เหรอวะกูปรับ
ก็มองพื้นเลยแค่นี้ก็ไร้เทียมทานละ
100% หมดละ
แค่นี้ก็ไร้เทียมทานเลยพี่ผมมองพื้น
จริงแล้วตั้งแต่เล่นแมพผี
Since her death.
มา
I just can't accept the fact that they're really gone.
ไม่ค่อย กรี๊ดเลย ไอ้แมพหานี่แม่ ง
It just doesn't
แค่นี้ผมไร้เทียมทาน
กรี๊ดจัด
feel real and right.
เลยพี่ เฮลโอ้โหเขาต้องการความช่วยเหลือพี่
วิคิว บ่เป็นอย่างดอก <laughs> ช่างมันปล่อยมัน
นี่ไง
ช่างมัน
การ์ดเอาใครปิดอ่ะ
ไหนไม่เห็นมีอะไรเลย
ไม่ใช่คีย์การ์ดมันเป็นเทปไปเปิดเทปก่อนป้าไปห้องเทป
อะไรอะ อะไรวะ
jumpscare ดุจังวะ
อะไร จำอะไรผมไม่เห็นเจออะไรเลย
มันไม่เปิดเลยดิ
207
ใจจริงอะนี่
ไม่มันจะเขย่า
นี่น่ากลัวอยู่นะ
มันจะเขย่า โอเคพี่โอเคมากพี่
ในตู้
ฮันแน่
มา
เตรียมตัวเลย
กูมันผู้กล้าอยู่แล้วเว้ย
โอ้มืดๆแบบนี้เปิดไฟไม่ได้ซะด้วยสิ
ห้องเทปอยู่ไหนนะ
ซีมันสั่นซีดซีมันสั่นซีด
ไม่ใช่เทปหาห้องเทปก่อนห้องเทป
เออห้องเทปห้องไหนอ๋อชั้นล่างมาไม่ใช่พี่
ข้างล่างปะ
ใช่
กูได้ยินแบบชัดแจ๋วมากทำไมประตูปิดวะไอ้ผาปิดเหรอ
Possession by a wicked entity is an unusual or an
โอ้โห
That's
altered state of
เอาละ
my father's
consciousness and associated
มันคือ
voice.
behaviors
เสียง ของ
What is going
which are
พ่อฉัน
on?
purportedly caused by the control of a human body. The entity, though, hungers for more. In these cases,
ผมโมเอ้ยใครเปิดประตูอ่ะไอ้ผาไอ้เหี้ย
possession is the first step of a demon's plan.
เอ้ย
It is said that there are those who return to our world,
นั่นคือ ประตูมันอยู่หลังผมไงก็คือ
seeking to resolve
Possessed?
ประตูอยู่หลัง ผมไงพี่ปอนผมไม่กล้าหันหลังเว้ยผมเดินอะไรพี่อยู่เนี่ย
unresolved matters from their previous lives. Things get much worse for the host.
ไม่มีโปรแกรมมาดี
From the moment of a first contact with a
ประจันหน้า
เร่งหมดแล้วทั้ง stream ทั้งอะไรเร่งให้หมดละ
malicious entity, it's already too late.
เฮ้ยเฮ้ย
When a demon attaches itself to a human being, it becomes
ผมใช้แดมซี่ โลอยู่พี่ไม่ต้องห่วง ผมล้อมแบบปล่อยหุ้งซ้าย
นอนหลับฝันดี
parasite of sort.
หุ้งขวาละ แดมซี่โล
เสียงอะไรวะนะ
If you want to break the link,
ประหยัดไฟไว้
เฮ้ยเฮ้ยแดมซี่โลเฮ้ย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  ฮึบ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 
the mind, destroying the
เฮ้ย
ฮึบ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 
sanity of
คิวดูข้างนอกเลยอันนั้นหิมะเหรอวะ
เฮ้ยอะไรพี่
exerts its insidious control.
ฝน
No,
ฝนอะไรหิมะ
this
นี่มัน
can't be true.
ที่มันสมควรเป็นความ จริง
I'm not possessed.
ฉันไม่ได้ครอบครอง
I
Jesus
better go to sleep.
ฉันนอนหลับดีกว่า
ขึ้นไปชั้นบนหรือเปล่าห้องนอนหลับแล้ว
นอนหลับวัตถุประสงค์นอนหลับโอเควิ่ง เฮ้ย เฮ้ยถอดหูฟังเลยเสียงดังมาก
โอ้โห โอ้โห
เสียงไม่โคตรแสบแก้วหูอะจริง
เสียงใครคางแถวเนี้ย
เนาะเสียงกรี๊ดเฉย
เสียงคิดว่าน่าจะมีสเตล
No.
ได้โปรด
No.
ไม่ได้โปรด
Please.
รู้ละ มันทำเหมือนคล้ายๆนั้น The Conjuring
อะไรคือ The Conjuring
อ่าเป็นบ้านที่แบบว่ามีปีศาจอยู่ในบ้านอ่ะ
โปรดอธิบาย งั้นเหรองั้นตัวเลขผิวผมว่าเชี่ย
อันนี้อันนี้เอาไว้ขี้เปิด
Where am I?
ฉันอยู่ ไหนสถานีนี่คืออะไร
What is this place?
จูไม่ได้อ่ะ
ห้องใต้ดิน คือมันวิ่งไม่ได้เกมเฮ้ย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 
เปิดไฟไม่ได้ด้วยเด้อ
ตามตามสิ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเห็นนะเมื่อกี้ตามสิ่งนั้นได้เลยพี่เดี๋ยวผมตามเองพี่ทุกคนถอยไปเดี๋ยวผมนำหน้าเอง
ตาม
What is happening?
เปิดอะไร
Why is this happening to me?
หันหลังไปเจอ
อันแน่ไม่มี
เตรียมตัวเลย
เฮ้ยจึ๊บก้มหน้าผมก้มหน้าผมก้มหน้าแค่นี้เราเต็มเท้าแล้วผมก้มหน้า
หลังติดกำแพงไว้ มืดๆซะด้วย
จำแค่ไหนผมก้มหน้าล้อ
มันวิ่งไปทางนู้นอ่ะ
ฮะจริงเหรอ
เมื่อกี้มันวิ่งไปอ่ะ
I'm back? At the basement?
ฉันกลับมาใต้ดิน What is that?
What the fuck
Doesn't make any sense. I don't understand. What is happening?
I don't understand.
Are those police tapes? What happened here?
Wait.
Something's wrong.
Happening here?
เฮ้ยเฮ้ยเสียง
Recently,
เฮ้ย
แม่ง
there was a
เชี่ย
น่ากลัว
brutal family killing. The brutal killing took place while the family was gathered at home on a Saturday afternoon.
เอาแล้ว ไง
The girl heard screams and immediately called the police, saying while she was upstairs, she heard stabs and everyone downstairs screaming. After a while, when the police arrived at the place, the parents of the girl were found already dead on the basement. Her dad was hanging from the ceiling and her mother was found dead on the floor with a lot of stabs, while she was found passed out in a bedroom with a stab in her stomach. While the other person's parents that were with them were nowhere to be found. The murderer seemed to got away. The girl's name was Sophie. The police are still investigating this crime.
โซฟีเอ้าบอกแค่ชื่อโซฟีไม่บอกนามสกุลด้วย
What? What? A murderer?
อะไรนะฆาตกร
โซฟี
เฮ้
มาทำไม
นั่นไง เสียงมาว่ะ
ไหน ไหนไหนพี่ไหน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 
ว้าวน่าโดนจ้าจังหวะเนี้ย
เฮ้ย เฮ้ยเอาเอฟเปิดไฟไม่ได้ฮันแน่
เฮ้ย
Sophie,
police
is that you?
นั่นคุณหรือเปล่า
เฮ้ย เมื่อกี้ตัวอะไรอ่ะ
ไม่ได้มองอ่ะ
Is that
ไอ้ตายโอ้พระเจ้า
dead?
อุ้ย
เดี๋ยวกัน
Oh my God.
โอ้โห ไม่ชอบอะไรแบบนี้วะได้ยินไม่ถี่เลยเมื่อกี้ หายแล้ว อุ้ยหลังเข้า
อ๋ออ๋อเนี่ยโอ้ยเสียงเกมมันดังมากโคตรแสบแก้วหูเลยวะพี่
กด
มันดังมากผมโคตรอื้อเลยตอนนี้
What is happening? This can't be real. Was Sophie and my parents' death really... I need to find out more.
ต้องหาข้อมูลเพิ่มเติมงั้นเลย
เฮ้ย
โซฟีนั่นคุณเหรอ
Sophie?
อ้าว หน่ากว่าแล้วเชียวไอ้เหี้ย
You?
นั่นเนี่ย เฮ้ยยังไม่ตายเหรอวะ
เฮ้ยเฮ้ยกูถอยแล้ว
วิ่งดิ
กูวิ่งกันแล้ว
Wait, something is not right. This wasn't Sophie. Her eyes were black.
ดวงตาของเธอเป็นสี ดำเลย
It's as if something was taking control of her.
มันวิ่ง ตามมาปะน่ะดูก่อนสิ
I must find her. Quickly.
ไป
ไปไปไป
ไปไปไปพี่ไปไปโอ้เมื่อกี้แม่งวิ่งวิ่งอย่างไวอ่ะแบบไม่หันไปมองเลยด้วย
ซงจินอู ไม่เป็นไรเรามี ซงจินอูอยู่ รวมหลายพระเอก ในคนคนเดียว
เอ๊ะไม่มี
แต่ผาไม่พูดเลยอ่ะ
ปิดไมค์ป่าวะ
เฮ้ยเปิดเน็ตไม่ได้
อะไรนะ
เนาะ
A gap.
แต่ยังพูด
Maybe I can squeeze through.
เมมอยู่
นั่นไงกูต้องคานใช่ไหมเนี่ย
บางอย่างที่บีบบาง
ยิ้มอะไรน่ะ
โอเค
มึงไม่มาเล่นเนี่ย
จำจำหนึ่งสองสามจำไม่จำวะ
เออ
หาหน้านี้ก่อน
เตรียมตัวเลย
ปึ๊บก้มหน้าแล้วเดิน
ยัง
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นโอเค
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
เฮ้ยก้มหน้าก้มหน้าก้มหน้า
มันให้เราทำอะไรอ่ะมาดูสิ
มันเป็นเหมือนโอ้ยที่เป็น quest ว่ะพี่
Instructions?
คำแนะนำด้วย อะไรวะ
เดี๋ยวนะ
คำแนะนำ
สมมติว่าเอาหลอด ไฟไปใส่ไฟ
What is this? Is this some kind of puzzle?
ถ้ากดสวิตช์ไฟก็จะเปิด แต่ถ้า เปิดไฟแล้วเห็นผีก็จะตาย นี่เหรอ ไอยอันนี้คืออะไรอ่ะ ไม่แต่เมื่อกี้มันขึ้นคืออะไรอ่ะ
หรือว่าเราห้ามเปิดไฟ
ใช่ผมนั่งไม่ทันเลยพี่
เฮ้ย
อาจจะให้เปิดไฟบางจุดนะ
นี่ไงได้แล้วจุกได้แล้ว
เตรียมตัวเลย นั่งได้
นี่เปิดไฟได้แล้ว
จุก เลยพี่ สวย
กด Y คือ อะไรวะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เฮ้ยไม่มีใครมากับกูเลยเนี่ยคิวมานี่ดิ
เฉียพี่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่โอ้พี่ปอนไม่ไปไม่รอเลยพี่อยู่ไหนวะ
หวานเจี๊ยบเลย
มันไม่มีให้วิ่งเหรอพี่
ว้าว
เฮ้ยอะไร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 
ไอ้เชี่ยเอ้ย
เฮ้ยเชี่ยแม่งตกใจหมด
ไปกันหมดเลยเหรอ
ในคิวเราต้องมาเริ่มต้นใหม่วะ
เอ้า
เมื่อกี้
พี่อยู่
ไม่
มันโผล่
ใครไปไหนวะ
อะไม่ใช่ตอนนี้ยังเหลืออยู่แต่คือมันให้หาอะไรก่อนตอนเนี้ยเฮ้ยเหี้ยกูยอมตายก็ได้
มาตรงนี้
อะไรอะเอ้า อะไรอะ มาสิวะ มาสิวะประชันบานเว้ยคนอย่างกูพวกนี้ไม่เฮ้ยอะไรอะไรพี่อะไร
เฮ้ยเจออะไรอ่ะ เจอหลอดไฟ
เปิดเปิดเปิดเลยเปิดเลย
เอาใส่ไหนหลอดไฟ
เก็บรถไฟ
หาเก็บเก็บเก็บ
เฮ้ยชุบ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 จุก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 
อุ้ย
ทุกคนมา
ฮ่าฮ่า เอาหลอดไฟไปใส่ไหนวะพี่ไอ้หนึ่ง
หลอดไฟไว้ไหนวะ
ต้องไปหาอีกห้อง
นั่นน่ะสิ เฮ้ยเสียงมาเว้ย
เฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหพี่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 มันอยู่หน้าผมพี่พี่พี่อยู่หน้าผมอยู่หน้าผม
คิวไหน หลอดไฟเพียบเลย
แต่คิวล่อมากเลย
เฮ้ยอย่าเหอ
ห้องคาถา
มาเลยมัมมี่
มันต้อง
แกทำฉันไม่ได้หรอก
หาที่ใส่หลอดไฟอ่ะ
ผมจุกอยู่พี่หาที่สารออยู่ผมจุกอยู่
โอเคล่อไว้นี่ไงเจอละอยู่ข้างบนหัว
เฮ้ยจุ๊บปุ๊บจุ๊บไหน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 
ลองดูดิ
ไหนวะ
แล้วก็เปิดไฟเปิด
ใส่แล้วเอ้ยใส่ให้ครบก่อนปะวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาซุบไป
ไล่เก็บก่อนไล่เก็บก่อน
ไม่มีทางอ้า
เรียบร้อย
ไอ้เหี้ยจำกูไอ้สัตว์
อันนี้โอ้โหเปิดไม่ได้ยังเปิดไม่ได้
เฮ้ยตายคือตายเลยแม่งเลย
ได้ยินเสียงอ่ะตัว
มาแล้วไปแล้วจ้า
เชี่ย
แล้วก็จูไงจูก็เฮียแล้ว
แม่งจำหน้าโค้ยหายไอ้เหี้ย
ทางไหนอะ
มันดูจำกังๆเลยพี่แม่งจำด้านหน้าแม่งหน้าอย่างเหี้ย
แต่ด้วยความมันมืดไงมันได้ตรงนี้แหละอยู่ดีแม่ง
ใช่พี่
เฮ้ยตรงนี้ให้ใส่ ต้องเปิดไฟดิสวิตช์แถวนี้ไหม เอ้ยมาแล้วจ้า
เดี๋ยวนะ
ไปแล้ว
ผมเปิดไฟไม่ได้ว่ะหรือว่าในตัวผมแตกไว้ไอ้เหี้ย
โอ้โหตามหลังมาแล้ว ขนคิงลุกเลยว่ะ
แอบอยู่พี่
เอา
เอ้า ฉันหน้าสิผาเราอย่าไปกลัวมันก็แค่หุ่นกระบอก
ไหนวะ
เสียงมาว่ะ
เชฟกูต้องไปไหนอ่ะ
เฮ้ยยังมาได้อยู่เหรอทางตันแล้วว่ะ เรียบร้อยเลย
หาห้องอยู่ตอนเนี้ยโอ๊ยเชี่ยตาย
ต้องไปไหนอ่ะ
หาที่ใส่หลอดไฟอ่ะ
เชื่อสุดยอดจริง ใครได้ชื่อด้วยเฮลเชี่ยกูต้องไปไหนอ่ะ
เชี่ย
ไอ้ยี่หลงทางนะเนี่ยเฮ้ย น่ะโอ้โหวิ่งมาโผล่ห้องเดิมอีกละอ่ะกูต้องไปไหนอ่ะ
เปิดบ่ได้ ใครมีกุญแจบ้างมีไฟกระพริบด้วยแสดงว่าอยู่ใกล้ๆสินะ
ไปไหนอ่ะไอ้เหี้ยกูหลงทาง
ทางตันเด้ออันนี้เราหนีไปได้เด้อ
แค่ลีฟเนี่ย เฮ้ย
ผีมาตัวไป
เดี๋ยวขอใส่ไฟก่อน จุก ก็เฮียแล้วทางตัน
อย่าบัง
เฮ้ยมันบังเพื่อนได้ด้วย
คิวมันมาคิว
ฮะเอาวิ่ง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 โอเควิ่ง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 โอเควิ่ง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 ผมวิ่ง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 
ต้องการกูตายกูตาย stamina หมดเหี้ย
ทางตันคิว
เฮ้ยพี่มันบอดี้บอยป่าวะผมจะจุก
ใส่ไฟหมดแล้วนะ
มันต้องไปสับสวิตช์ป่ะพี่
สวิตช์อยู่ไหน อุ้ย
เฮ้ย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 เสียงหน้าผมพี่พี่พี่จุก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 
เราต้องเข้าห้องนั้นแน่เลยแต่ว่าเข้าไงก่อน
หันแน่เฮ้ยพี่พี่มันตามมาพี่พี่มันตามมาตามมาพี่มันตามมามันตามมาตาม
ห้องนี้เห็นไหม
ใช่ผมเห็น
อุ้ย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  กุญแจหากุญแจไงวะเนี่ยเปิดไฟเหรอ
เปิดไฟ
แล้วเปิดไฟไงวะ
เปิดไฟไงวะ
อยู่ทางตัน เรียบร้อยครับผม
ใช่เหมือนว่ามันต้องเปิดสวิตช์ด้วยนะ เปิดสวิตช์ไฟเงี้ยแล้วพอไฟโดนผีผีจะตายเงี้ย
ผีจะตายหรือว่าเราจะตายวะ
คันโจกอยู่ไหนวะ ไม่มันเป็นรูปเทวดามันน่าจะตายแหละผีอะ มั้งมั่วไอ้เหี้ยวิ่งวนมาทางเดิมอีกละแม่งเอ้ย
พี่ว่าเราต้องเปิดห้องนั้นเว้ยแต่จะเปิดไงก่อน
ใช่พี่หยกเจอกุญแจไม่ใช่
สวิตช์ไฟก็เปิดไม่ได้
ไม่กุญแจมันอันนั้นแล้วมันเปิดสำหรับห้องตรงนู้นไง
อ๋อ
หากุญแจแถวนี้มั้ง
ใช่กุญแจในกล่องมีเปล่าไม่มีโอ้ยกันเลย
โอ้ shit
อะไร
เปิดได้ไม่ได้ด้วยกูออก
อ๋อกดชิปคือวิ่งเนี่ยว่ะโอ้เพิ่งรู้ไอ้เหี้ยเอ้ย
เฮ้ยออกมาได้เหรอ
ฉันเปิดไม่ได้
ออกไม่ได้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 
เอ๊ะกุญแจอยู่ไหนวะใช่
โอ้ยมีอีกได้ไงผีอยู่ข้างหน้า
อ่ะไอ้เหี้ยไม่ไปโหลดผีไอ้สัตว์ไม่เห็นแม่งเลย
ไปดู เราต้องมีอะไรใส่ไม่ครบวะ
บ้าจริง
เสียงอยู่สายเสียง
อ๋อมันออก อ๋อมันออกมาตรงนี้ได้นี่หว่า
อ้าวโดนกูละไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยเพิ่งเกิดไอ้สัตว์ฆ่าไปเลยแม่งเลย มาเดี๋ยวว่าไอ้เหี้ยเดี๋ยวผมเป็นเหมือนผมเป็นตัวเล่นผีเองสัตว์มาดิเจอกูเหี้ยกูไม่มาละ
เดี๋ยวนะ
กูเปิดบังใครละ
เฮ้ยตัวอะไรวะน่ะโอ้ยผีดิ ชี้หายแล้วทางตันว่ะ โอเช จุกเลยแล้วกัน เสียงไล่หลัง
เหี้ยคิวโง่
เดี๋ยวจะ
ว่ะ
เสียงไล่หลัง
จริงมันไม่งุนงิดไว้อยากให้กูมีไม้นะเหี้ยกูจะเคาะจนผ้าพันแผลมันหลุดเลยสัตว์
โว้ยมาไงวะเนี่ย เสียงอยู่ใส่วะ
โอ้พี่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 
โอ้ยเชี่ย
โอ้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 
พี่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 
โอ้โอ้คิวพาวิ่งไปทางตันเลยคิว
จริงจังเลย
ไปจุก
ปึ๊บทุกปึ๊บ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 
มันไฟไม่ได้เลย
ฮ่าฮ่า
ไฟก็ใส่หมดแล้วนะแล้วห้องนี้เราจะเปิดไงวะ
หรือว่ามันล่อไอ้ผีไปใกล้ๆจุดสักขับเอาแล้วเราสักขับเอาแล้วผีมันตายไปพี่
ใช่เหรอ
น่าสนใจนะทฤษฎีเนี่ยมั้งหัวมั่ว
ทฤษฎีนี้ลองดูดิ
ล่อไปตรงไฟเหรอ
ล่อไปตรงที่มีคัทเอาท์พี่
นี่ไงมันมาแล้ว
ตรงที่มีคัทเอาท์แม่งจะมีไฟเว้ย
ไหนวะ ใช่
ใช่ไหม
ใช่พี่อาจจะใช่นะใช่อาจจะใช่ มั้งผมมั่วทฤษฎีนี้อาจจะ
งั้นคิวทำเลยครับผม
วิศวกรวิ่งเหอะวิ่งเหอะวิ่งเหอะ
วิศวะโอ้ยเชี่ยคิว
ชี้หายแล้ว
ชินแสวิ่งมาแล้วนั่นน่ะ ชินแสวิ่งมาแล้วน่ะ
อย่า
ทางนี้ หาก่อน ห้องนี้ห้องนี้
ฮ่าฮ่าทางตันไอ้เหี้ย
ไปยัง เนี่ย
เฮ้ยผาเรียบร้อยเลย
สะดุ้งหมด
มาดิมานี่มานี่เออ มาพร้อมกดนี่ไง
อะไร
เรียบร้อย
อะไร เห็นไหมบอกแล้วเห็น
ไป
ตามคิวบอก
ไหมเห็นไหม เห็นไหมทฤษฎีผมเว้ยเฮียพี่ปอนจงสรรเสริญผมจงเรียกว่าเทพคิว
โดนไปหนึ่ง ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ต้องรอมาอีกทางนึง
เห็นไหมเห็นไหมเออแค่นี้ก็รู้วิธีจัดการผีแล้วเว้ยพี่แค่นี้เราก็วิ่งยนโลดเว้ยหาห้องที่ขั้นเอาเว้ย
อันนี้เว้ยมาทางนี้ดิ เอาผี
คิวถามใช่ไหม
เอาผีกิ้งเอาผีกิ้งเอา ตามกูมาดิ
เอ้ยพี่ปอนไปหาห้องที่ขั้นเอาไว้พี่ตอนนั้นเลยพี่ตอนนั้นแหละ
เรียบร้อยโดนอีกดอกนึง
ไอ้สวย
ต้องครบทุกดอกแน่ มาดิ เรียบร้อยกูแตก
ไอ้พี่ปอนโอ้โหเฮียตัวแบกกูแตกแล้ววะแม่งเลย
ผีมันวิ่งเร็วจังวะ
ไปห้อง รอแล้ว
โอ้ชิตวิ่งยังไม่ทันน่ะคิว
วิ่งไวมากเลยเชี่ยงั้น วิ่งเข้า safe zone ฮ่าฮ่า
นี่มัน safe zone
โอ้ยเชี่ย
สู้ๆนะพี่
ไปแล้วมั้งไปได้แล้วมั้ง
ยังน่าจะยังไม่หมดมั้งปะ
ไปเปิดดู เฮ้ย
นี่ยังไม่ตายมาแล้วพามันมาฝาก
โอชิตโอชิตโอชิตรีบไป
หาอีกที่ก่อน
นะ นี่เอาไม่ใช่อันนี้สไปแล้ว
จับไปแล้ว
พี่ตายแล้ว
พี่พี่พี่ตัวพี่พี่พี่ตัวเออสวย
อ่า
ของขึ้นใน minimap
แล้วก็เหมือนมีประตูทางออก
นี่ไง
โอเคผมก็ออกละ
เฮ้ย ไอคิวแม่งโคตร
บอกแล้วพี่สัญชาตญาณนะพี่ใช้สัญชาตญาณนำความรู้เว้ย
ป้าเราไปเปิดเทปต่อ
สัญชาตญาณเท่านั้นเว้ย
What is going on here?
สัญชาตญาณสัตว์ กระหายเลือด
How did that door bring me back to the house?
ไปเปิดเทป ป่ะ
And is that thing finally dead?
ไม่คือผม ลองเดาดูไงแบบเอ้ยมันอาจจะเปิดคัทเอาท์ใส่ผีอะไรเงี้ยมัน
Am I finally free?
เป็นจริงว่ะ เชื่อผมโคตรเก่งอ่ะ
It just doesn't make any sense.
โคตรเกิน
This doesn't feel real.
บอกแล้วไงจงเชื่อสัญชาตญาณ
Am I being manipulated?
เหี้ยฟ้าผ่านี่ไม่ก็ดังเหลือเกินไอ้สัส
Possessed?
เฮ้ยเฮีย
Whatever that is,
ไม่ได้ตกใจผีนะ
there's one thing that is for sure. I must save Sophie.
ผมตกใจฟ้าร้องอ่ะ ผมว่าห้องใต้หลังคาว่ะพี่
ไปเถอะ
สวัสดีครับลุง พาลวัต สวัสดีครับผม ไม่ใช่พาลวัตนะพลวัต ไปเป็นยาซะแล้ว เอาไปทางไหน
ห้องไหนอ่ะ
ชั้นสองดิ
ห้องไหนห้องไหนห้อง
ชั้นสองแต่ว่าไม่รู้มันอยู่ตรงไหนนะ
เอ่อห้องใต้บันได
ห้องน้ำ อุ้ยปิดแบบนี้ กูโดนแน่เจ๊
ห้อง
อ๋อไม่มี
ไหนว่ามันต้องมีบันไดทางขึ้นดิ อ๋อพี่ผมเจอแล้วแต่ว่าต้องมีบันไดมาพี่ไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรงนี้เป็นตรงที่ตั้งหลังคา เนี่ยมันเนี่ย แต่ต้องมีบันไดเราต้องทำบันได บันไดต้องอยู่ห้องเก็บของ ตามหลักการออกแบบแล้ว
ว่างั้นก็ชั้นล่าง
มันต้องมีอะไรแน่นอนเปิดไฟไว้ก่อน
ชุบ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 
นี่ไงห้องใต้ดินไง
ชุบ ชุบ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 อันนี้โอ้ยอ่ะอันนำทางเลยพี่บันไดไม่โคตรเกะกะจริง
เอาออกได้นี่ไง
อยู่ทางนี้
ๆออกไงอ่ะ
กดหนึ่ง
อ๋อ
ว้าย
เหี้ยอะไรวะ อะไรอะอะไร
ว่าแล้วกูตกใจเสียงไม่ทันเห็นด้วยซ้ำอ่ะ
ขึ้นบันได
เหี้ยมาแต่เสียงเหี้ย
จริงจริง
คิวมาดูนี่คิวมาดูนี่
นี่นี่นี่ตรงนี้พี่ตรงนี้ คาซีน
อัศยินครับขอบคุณครับพี่เค
ถอดหูฟังถอดหูฟังแล้วจังหวะนี้ถอดหูฟังแล้วถอดหูฟังแล้ว มันต้องจำแน่ๆถอดหูฟังแล้ว
ไม่น่ามีอะไรหรอกมั้ง
อาจารย์ไง โอ้เสียง ฝั่งขวา
ใช้ได้
Sophie? Is that you?
เอาหัวโขกประตู
What are you doing?
โขกขาอะไร
จะโดนแบนไหมเนาะ
What is this? Why am I suddenly feeling
เว้ ยตัวอะไรลอยมาวะเนี่ย
dizzy?
พี่เกียรติ Stranger Things ไอ้สัส
โอ้โอ้ตกหัวตกพื้นตาย ไม่ได้เล่นต่อละจบบริบูรณ์
สมองเสียบ เสียมเลยนะ ไม่ใช่เสือก
ยังคงต้องดำเนินการต่อ What the fuck is that?
มันเห็นไหมส่วนที่สองนะ
How?
ไปส่วนที่สองต่อ
อ้าว อ๋อไงเราจบบทหนึ่งละเราจะบทสอง
part หนึ่ง